ในส่วนของครูนะครับ ในส่วนของทฤษฎีการวางเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ ทฤษฎีการเชื่อมโยงนะครับ ของทอนไดค์แล้วก็พาฟลอฟรวมไปถึงของวัตสันครูก็ได้อธิบายนักเรียนไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ ครูก็อยากจะฟังนะครับว่างานที่ครูได้รับให้นักเรียนได้รับมอบหมายไปนะครับ นักเรียนจะทำงานมาดีไหมเดี๋ยวนะครับ ครูจะประเมินนักเรียนอยู่ข้างๆนะครับ แล้วให้นักเรียนออกมานำเสนอนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะเชิญอรไทยมาอธิบายให้เพื่อนฟังก่อนนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ
สาบานนะสาบาน
นายเดี๋ยวเธอคอยดูเพื่อนสาวฉันก็แล้วกัน
โอ้รอยไป
ค่ะก็ขอกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ดูไกอ่ะ
วันนี้ดิฉันออกมานำเสนอทฤษฎีการวางเงื่อนไข ต่อเนื่องของกัตทรี และทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบ operant ของสกินเนอร์
นี่
สอง ทฤษฎีนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มของทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยมค่ะ
ค่ะ
ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตทรีนะคะ คือการเรียนรู้เพียงครั้งเดียวก็ถือว่าได้เรียนรู้ แล้วไม่จำเป็นต้องทำซ้ำหรือฝึกซ้ำอีกค่ะ
ค่ะ
ส่วนทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบ operant ของสกินเนอร์นะคะ คือการกระทำใด ๆ ที่ได้รับการเสริมแรงจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นอีก ส่วนการกระทำที่ไม่ได้รับการเสริมแรง การกระทำนั้นจะลดลง ส่วนทฤษฎีการเรียนรู้ของฮัทนะคะ คือเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นก็มีการตอบสนองที่ต่างกัน ในระยะแรกการตอบสนองมีลักษณะง่ายๆ แต่เมื่อเรียนรู้มาก การตอบสนองก็จะสูงขึ้นค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็มี เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จูเลีย